ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตาทวดทุกท่านนะครับผมอ่าวันนี้อยู่กับผมในช่อง FLTN เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้จะมาอัปเดตตัวละครนิดหน่อยนะเออแล้วก็ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยระหว่าง Off aspd กับ Off Pit เนี่ยเออผมไปแก้มาแล้วชิ้นหนึ่งนะครับผมเป็นชิ้นที่สองนะอ่าที่ทำได้หลังจาก ไลฟ์ล่าสุดมันได้บินไปนะครับผมก็นั่นแหละไปทำมาเพิ่มนะครับก็ ตอนนี้แก้ออฟตรงสายแล้วก็เดี๋ยวเราไป รอดูกันในเกมดีกว่านะครับผมไป อ่ะตอนนี้มาอยู่กันในเกมแล้วนะครับผมก็ไม่ต้องตกใจนะครับผมสำหรับออกฮีโร่ข้างๆนะเออมันเป็น quest นะยังไม่ได้ไปเดินเลยก็สำหรับตัวออฟนะก็ตอนนี้จะได้เป็นพิษแปดสองสามนะครับผมรวมกันก็พิษสิบสามครับผมพิษเวลสิบสามนะอ่ามาดูกันที่ตัวออฟอันเก่าผมนะครับก็อยู่นี่ออฟ aspd ห้าสามสามนะก็เป็นเวลสิบเอ็ดนะครับผม aspd เวลสิบเอ็ดนะกับพิษเวลสิบสามห่างกันสองเวลนะเออเดี๋ยวเรามา test damage กันดีกว่านะครับผมว่า damage ต่างกันขนาดไหนนะครับผมเออมาก็เอาออฟ aspd มาก่อนอ่ะ aspd ตอนนี้ก็อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบจุดแปดเจ็ด นะครับบวกกับสองเจ็ดสี่นะก็เป็น หกร้อยยี่สิบสี่จุดแปด นะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้ก็เดี๋ยวไปดู damage กันเลยดีกว่านะครับผมไปโอเค มาถึงแล้วครับก็เดี๋ยวที่ผมจะใช้ test นะจะไม่เปิด skill อะไรเลยนะครับผมแล้วก็จะเป็นการ test แบบว่าตีไปก่อนจนถึงจุด peak นะครับผมเออจนถึง damage ที่แบบ peak แล้วเดี๋ยวผมกดรีอีกทีนึงนะก็ไม่เปิด polling นะครับผมจะได้แบบวัดไปเลยนะว่าจะดูแค่ส่วนต่างของ damage นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเผื่อคนงงนะก็ที่จะ test แบบนี้ก็เพราะว่าเวลาที่ผม test ปกติเนี่ยถ้าดวงไม่ดีอ่ะคือกว่ามันจะติด skill ไอเนี่ย Twin Blade ครบ stack อะครับผมมันอาจจะนานนะก็เดี๋ยวเรารอให้มันติด stack ครบก่อนแล้วเราก็ค่อยกดรีตรงนี้นะครับผมนะเอาฮีโร่ลงไปก่อนปะ มา เนี่ยครับผมเห็นว่า damage ค่อยๆขึ้นนะ ก็ตอนนี้อ่ะ ตอนนี้จุด peak แล้วนะผมหมื่นเอ้ยแสนห้าสามก็เดี๋ยวกดรีเลย โอเคก็ รอไปครับผมหนึ่งนาทีนะ เดี๋ยวเอาแค่ damage ต่อวิแล้วกันนะครับผม damage รวมคงไม่เอานะเอาแค่ต่อวิพอ จะดูแค่ความต่างคร่าวๆว่ากี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้นะครับผมอ่าเผื่องง เผื่องงนะอืม เจ็ดสองเจ็ดหนึ่งหนึ่งสี่ เออ เจ็ดสองเจ็ดหนึ่งหนึ่งสี่นะ ประมาณนี้ เจ็ดสองเจ็ดหนึ่งหนึ่งสี่นะครับผม ออฟ aspd นะ ใช่เปล่าวะ ถ้าไม่ใช่ก็ ก็ประมาณเจ็ดสอง เจ็ดแสนสองแล้วกัน อ่า เพราะว่าผมจำได้นะ เลขมันประมาณเจ็ดแสนสองนะครับผม ก็ เดี๋ยวไปถอนออฟกันเลยดีกว่านะ นี่ก็ลืมสร้างตี้นะครับ ก็เดี๋ยวจดไว้ตรงใกล้สุดแล้วกันนะ มาสืบทอดกันเลยนะครับผม ก็ตัวห้าสามสามนะ อ่ะ ตัวนี้ แล้วก็ เอาออฟพิษมา อืม พิษเพิ่มมา สิบสี่ เปอร์นะครับผม ก็เดี๋ยวดู aspd กันก่อน aspd เหลือ สามหนึ่งเก้าจุดแปดหก นะ เออ ลดไปเยอะปะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ จำไม่ได้ครับผม น่าลดประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ เปอร์นิดๆนะครับผม ประมาณนี้ ส่วนพิษเนี่ยขึ้นมาเป็น เก้าสิบจุดแปด แล้ว ใกล้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม อ่ะ ไป เดี๋ยวเรา test เหมือนเดิมนะ เหมือนเมื่อกี้นะครับผม ที่แบบรอจุด peak ก่อนนะครับ แล้วค่อยกดรี อ่ะ ต้องเอา เอ ไอ ออกด้วยนะครับ ไป ก็เดี๋ยวรอมันขึ้น damage สูงสุดนะครับผม ก็นี่น่าจะสูงสุดแล้วนะ หนึ่งหกห้าสองหนึ่งสี่ นะครับผม เดี๋ยวเรากดรีเลย โอเค หนึ่งนาทีเหมือนเดิมนะครับ รอไป ถ้างงนะว่า เออ ทำไมต้องรีแบบนี้ แบบว่าตัว Attack Speed ก็เสียเปรียบหรือเปล่า เพราะว่าตัว Attack Speed มันตีเร็วไง ทำให้มันเจาะเร็วนะครับผม เออ มีโอกาสที่แบบจะจุดพีคเร็วกว่าอะไรอย่างนี้ แต่คือในตอนเบิ้ลจริงอะ เราไม่ได้เบิ้ลบอสแค่หนึ่งนาทีไง คือหนึ่งนาทีแรกเนี้ยมันอาจจะน้อยกว่าอะไรอย่างนี้นะครับ อาจจะผันผวนนะ อ่า มานับตัวนาทีหลังอะที่แบบเราเบิ้ลเสถียรแล้วนะครับผม เจ็ด แปด เก้า เจ็ดห้าสามหกหกแปดนะ เจ็ดห้าสามหกหกหกแปด ขึ้นไม่ค่อยเยอะนะ เอาจริง ก็ตามนี้ครับผม เลเวลห่างกันสองเวลนะ สำหรับออฟ ห่างกันกี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวผมคิดก่อนนะ ก็ห่างกัน สองหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับผม อ่า ห่างกันนะ ห่างกัน สองหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ต่อวิ ก็เดี๋ยวมาเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะ กี่เปอร์เซ็นต์ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม เออ คิดไม่ออกครับผม ก็ประมาณนี้นะ แต่จริงๆตัวพิษเนี่ยมันก็จะเรียกว่าไงได้ ดี พี เอส เยอะกว่านี้นะครับผม ถ้ากด Shadow Blade นะ ตอนนี้แบบ aspd มันตกเยอะไง ตกไปไม่ถึง หกร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่ะ ก็ถ้ากด Shadow Blade เนี่ย อ่ะ สิบ ฮิตแรกก็คือ aspd ก็เยอะเลยนะ แบบ เจ็ดร้อย กว่าเปอร์ ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับตัว ออฟพิษกับ ออฟ aspd นะ ถ้าถามผมเนี่ยตอน ออฟ ออฟพิษตัวแรกเนี่ยคือเห็นต่างกว่านี้เยอะนะครับผม เนี่ยตัวเนี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าตัว aspd ที่ผมออฟชิ้นแรกมันน้อยไปนะครับผม ประมาณ อืม ชิ้นนี้นะครับผม เนี่ย ชิ้นแรกผมมันทำเท่าไหร่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองนะครับผม aspd พอเปลี่ยน พอเปลี่ยนมาเป็นตัว Poison สิบห้า เปอร์เนี่ยคือมัน ต่างกันเยอะเลย เจ็ด กับ สิบห้า นี่คือห่างกันเยอะเลย พอมาเป็นตัว Poison สิบสาม กับ aspd สิบเอ็ด เนี่ย ถามว่าไหนดีกว่ากัน คือมันก็ต้องเป็น Poison อยู่แล้วนะครับผม ถึงถึง Poison สิบเอ็ด เนี้ยก็ก็ดีกว่า aspd อยู่แล้ว แต่ว่าอาจจะดีกว่าไม่มากละกัน อ่า ตามนี้นะครับผม ดีกว่าประมาณนี้ ประมาณนี้ ต่อฮิตเนี่ย สองหมื่นหกพัน เอ้ย ต่อวินะครับผม อืม ต่อวิประมาณ สองหมื่นหกพัน นะ จาก เจ็ดหมื่นสองพัน อะ แรงขึ้นมา สองหมื่นหกพัน แต่ข้องใจว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์วะ มาคิดยังไงก่อนดีวะ เออ เรียนจบมาก็ความรู้คืนครูไปหมดแล้วนะครับผม อะโธ่ ก็เป็นว่าใครคิดเปอร์เซ็นต์ออกก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างแล้วกัน เออ เนี่ยคือส่วนต่างนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ คุ้มค่าไหม ชิ้นนี้โดนไปเท่าไหร่ดีวะ อ่า ชิ้นนี้โดนไปประมาณแสนแปดนะครับผม อืม ให้ประมาณแสนแปดนะ เพราะว่าไอ้วันนั้นอะมันมีโปรสิบเอ็ด สิบเอ็ด เข้าวันแรกใช่ปะครับ ผมก็เออลง stream แล้วผมก็ไปเติมมานะ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ยัดเลย ยัดไปห้าคลิกนะครับผม ตัวออฟเวลแปดเปลี่ยนได้พอดีกลายเป็น Ghost นะ แล้วก็เออเปลี่ยนตัวล่างต่อก็แป๊บเดียวนะครับผม ส่วนตัว aspd เนี่ยคือถูกจัดเลยตอนทำนะครับผม ตอนทำคือทำง่ายมากนะ aspd เทียบกับพิษนะครับผม แต่ถ้าถามผมอะยังไงมาทำพิษก็สุดกว่านะครับผม เดี๋ยวให้ดู damage แบบว่า full นะ full damage นะครับผม เปิด อ่ะ ผมจะเปิด slash สิบนะครับผม อ่ะ แล้วเปิดสัตว์เลี้ยงด้วย อาจจะเป็นเพราะรอบนี้ไม่เปิดสัตว์เลี้ยงนะครับผม อาจจะดูแบบว่าต่างไม่ค่อยเยอะนะ ส่วนตัว Venom Spreader เนี่ยผมไม่ได้ใช้จริงแล้วอะครับ เพราะว่าเวลาใช้ตีบอสใช่ปะเออ ขว้างไปเนี่ยบอสมันก็วิ่งไปทางนู้นทางนี้นะครับผม เออ ก็เลยแบบอาจจะไม่ได้เห็นผลมากเท่าไหร่แบบว่ายังไงเราตีติด stack พิษอยู่แล้วนะครับผม อ่า ก็ใช้แค่ slash พอนะครับ อาจจะต้องรอ skill class สามที่มันเป็นแบบสเปรย์พิษนะ ไม่ต้องปาขวดแบบเหมือนมันดีดนิ้วก็สเปรย์ขึ้นเลยนะครับผม ก็น่าจะเอามาใช้ได้นะ ของตัวคลาสสามนะครับผม อ่ะ ก็เดี๋ยวรอดู damage นะ ก็ถ้าเปิดสัตว์เลี้ยงกับเปิด skill ด้วยก็ damage ก็จะขึ้นมาเยอะอยู่นะครับผม จากคลิปรีวิวตัวละครตอนนั้นนี่ เบิ้ลต่อวิประมาณ เจ็ดแสนแปดหมื่น ป่ะครับ เนี่ยทำของมาจนถึงตอนนี้นะก็ อ่ะ แปดหมื่น แปดแสนสี่นะ ตอนนี้ก็แปดแสนสี่ละอ่าจากตอนนั้นนะ ตอนนี้แปดแสนสี่แล้วนะครับผม ประมาณนี้เดี๋ยวทำคลิปรีวิวตัวละครอีกทีแล้วกัน อันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆเฉยๆว่า ดี พี เอส ตอนนี้ก็ประมาณนี้แล้วนะครับ อืมสำหรับทำธาตุมานะ ก็เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกัน เออรำคาญออกฮีโร่นะครับผม ไม่ไหวแล้วคือแบบดูดิ ตามเป็นแบบ เอ้ย เอาอะไรอ่ะ ไม่มีข้าวให้กินแล้วครับผม ก็ไปแล้ว หนี ใครจะอยู่ก็อยู่ ไปแล้ว บ๊ายบาย